โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยกันเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะฮะวันนี้ครับผมจะมารีวิวเจาะลึกข้อมูลสกิลของ Endeavor นะแต่ว่าผมจะควบไปเลยแล้วกันนะผมจะมารีวิว Endeavor Awake ด้วยนะครับทุกคนผมก็ทำการ Awake Endeavor เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับ Endeavor ตัวนี้นะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับเนื่องจากตู้กาชาแดงนะครับกาชาธาตุแดงเนี่ยได้ออกไปแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากหาตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปหาจากตู้กาชาเนจินะครับก็คือตู้กาชารุ่นพี่นั่นเองนะครับก็มี Endeavor อยู่ในนั้นนะแต่ก็ค่อนข้างโอกาสได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆเอาล่ะเดี๋ยวไปดูสกิลของ Endeavor กันหน่อยนะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆหลักๆแล้วตัวนี้จะเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจัดจ้านมากๆนะครับ damage แบบโอ้โหรุนแรงนะครับกระจุยกระจายนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบใน PVP ให้ละกันนะครับ โอเคทีมนี้เลยนะฮะ ผมจะเล่นเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับหรือว่าเอานี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเนจิแล้วกันเนาะ โอเค มา ใครอยากให้ทำตัวอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับอยากให้ผมแบบรีวิวตัวอะไรหรือว่าแปลสกิลข้อมูลตัวอะไรใต้คลิปนี้เลยนะฮะ มาครับ เริ่มจากสกิลแรกของเขาก่อนนะสกิลแรกของเขาเนี่ย Endeavor ที่ให้มากับตัวเนี่ย จะเป็นสกิลสร้างความเสียหาย 225% แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสต่ำนะครับที่จะติดเผาไหม้ ก็คือโอกาสน้อยนะครับที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด burn เผาไหม้เป็นเวลา3 turn นะครับลดความเร็วของศัตรูนะครับ 10% เป็นเวลา3 turn ครับสกิลนี้ cooldown ที่6นะครับ6รอบ6 turn นะครับมาเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ตอนแรกผมขออนุญาตใช้สกิลพวกนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ มาครับสกิลนี้มันจะเป็นสกิลหมู่นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ นี่เลยครับบูม โหดครับ แรงนะ แล้วโอกาสน้อยครับที่จะติดเผาไหม้นะครับเพื่อนๆ <coughs> มา skill ถัดมานะครับทุกคนสร้างความเสียหาย 350% แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับ มีโอกาส burn น้อยนะครับเหมือนกันเป็นเวลา 3 turn นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 40% นะครับ หากศัตรูมี debuff ความเร็วนะครับ อันนี้ skill ที่ 4 รอบนะครับ มา ก็ยัดไปครับ มา skill นี้ค่อนข้างแรงนะครับทุกคนเดี๋ยวดูนะ แต่ว่าเจออิจิโร่ไม่รู้ต่อยเข้าหรือเปล่า หายไปเลยนะครับ <laughs> หายไปเลยเมื่อกี้ โอเค <coughs> มาดู skill ถัดมาครับทุกคน อันนี้เป็น skill ติดตัวผมพูดให้ฟังก่อนละกัน มันคือเพิ่มเกจ plus ultra เพิ่มท่าไม่ตายนะครับ 30% นะครับ เมื่อเริ่มแต่ละ wave เพิ่มพลังโจมตี 40% เป็นเวลา 3 turn ด้วยกัน ค่อนข้างดีมากๆเลยนะทุกคน เริ่ม wave คือการเริ่ม turn อะเริ่มแบบ เริ่มในช่วงถัดมาของศัตรูที่ตายอะไรทำนองเนี่ยนะครับ มา แล้วก็ ulti ผมพูดใน ulti ก่อนละกัน ulti เนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ Endeavor นะครับ สร้างความเสียหาย 650% แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่จะติดเผาไหม้ก็คือแบบโหแทบแบบ 100% เลยนะที่จะติดเผาไหม้เป็นเวลา3 turn นะครับ มา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ulti ไปแล้วนะครับ มา นี่เลยนะครับ ulti ก็จะสวยแบบนี้นะ นี่ผมกดไวไปหน่อยนะครับทุกคน บึ้ม โอ้โห แรงครับแรง ทางเขาน่าจะโหดนะ โอเวอร์ฮอล อึดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน skill ติดตัวอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อ HP เหลือ 50% หรือน้อยกว่าเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับ สร้างความเสียหายแบบย้อนกลับเป็นเวลา 3 turn นะของ Endeavor นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับ Endeavor นะครับผมก็ใช้งานอยู่นะครับทุกคน รับรองไม่ผิดหวังครับ ถ้ามีตัวนี้นะครับ เพราะว่า damage เนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็เอาเวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค ไม่รู้จะชนะป่ะนะตอนนี้ Counter attack ก็ดี อิจิโร่ผมยังไม่ up เลย <laughs> เหมือนเด็กน้อยมาวิ่งเล่นนะครับ damage ยัดดีกว่านะทุกคน นี่ครับ บุ้ง หายไปเนี่ย ตายเลยนะครับ โอ้พระเจ้าไม่คิดจะแรงขนาดนั้นนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูล Endeavor แล้วก็ Awake เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไงถ้าใครอยากให้ทำตัวอะไรอยากให้รีวิวตัวอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ